เจ๊หมูมาแล้วจ้าทุกคน วันนี้เจ๊มาแจกสูตรมินิพิซซ่า สูตรนี้ทำง่ายเวอร์ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ใส่เครื่องเองได้แบบแน่นจุก เมนูนี้สามีเจ๊ชอบมาก พร้อมแล้วมาจดสูตรกันค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เริ่มจากการหั่นแฮมให้เป็นเส้น จากนั้นหั่นให้เป็นลูกเต๋าชิ้นเท่าๆกัน หั่นสับปะรด โดยเราจะหั่นแกนของสับปะรดออกก่อนค่ะ และก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลยจ้าต่อด้วยการหั่นมะเขือเทศ เริ่มจากผ่าเป็นสี่ส่วน ตัดไส้ของมะเขือเทศออก หั่นให้เป็นเส้นพร้อมแล้วเรามาประกอบร่างกันเลยจ้ะ วันนี้เจ๊ใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะทุกคน ปาดด้วยซอสมะเขือเทศ ให้ทั่วแผ่นแป้ง นำมะเขือเทศมาวาง ตามด้วยแฮมหั่นเต๋าสับปะรด ปิดท้ายด้วยมอสซาเรลล่า สาดไปให้ทั่วแผ่นเลยจ้ะ ปิดท้ายด้วยพาสลีย์เล็กน้อย เพิ่มความสวยงามโน ทำแบบนี้จนวัตถุดิบของเราหมดเกลี้ยงไปเลยนะนำเข้าอบอุณหภูมิ สองร้อย องศา เวลา สาม นาที อันนี้เจ๊บอกเลยนะว่าขึ้นอยู่กับความแรงเตาอบของแต่ละบ้าน พอชีสละลายก็เลิศได้ที่แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูมินิพิซซ่า วัตถุดิบไม่เยอะ ทำง่าย อร่อยฟินกันทั้งครอบครัว จะทำกินหรือทำขายก็ปังไม่ไหว อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อความปัวความปังกันนะคะ ไปจ้าสาว
ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ